ครัวไทยในฝรั่งเศสสวัสดีค่ะ คลิปนี้หวานจะพาเพื่อนๆไปดูชาโต้ตรงข้ามบ้านหวานนะคะเขาจะมีงานทุกเย็นวันพฤหัสค่ะ เสร็จแล้วเราก็มีส่วนร่วมด้วยนะคะ เราก็เอาของไปขายค่ะ หวานไปตั้งบูธนะคะ ขายอาหารไทยเรานี่แหละค่ะ แล้วก็วันนี้ร้านเราเป็นเกียรติอีกแล้วค่ะ เรามีนายใหญ่นะคะ มาเยี่ยมเยือนเราที่ร้านด้วยนะคะ มากินข้าวเที่ยงแล้วก็ข้าวเย็นค่ะ นายใหญ่ที่ว่านี้เป็นถึงรัฐมนตรีเลยนะคะ เฉพาะใหญ่ไม่ใหญ่เฉพาะบอดี้การ์ดก็8คนแล้วค่ะ แต่เราเปิดเผยตัวไม่ได้นะคะ ว่านายใหญ่เป็นใคร เพราะว่าตอนนี้การเมืองที่ฝรั่งเศสกำลังสู้กันอย่างดุเดือดค่ะ เขาจะมีการเลือกตั้งรัฐมนตรีวันที่ 30 ที่จะถึงนี้นะคะ เพื่อไม่ให้มีดราม่าทางการเมืองค่ะ แฟนหวานก็เลยบอกว่าไม่ให้ลงรูปนะคะ ก็แค่จะเล่าให้ฟังค่ะ เช้ามาหนุ่มๆก็ไปช่วยกันเตรียมตั้งบูธนะคะ นี่ค่ะของที่หวานจะเอามาขายนะคะ ก็จะเป็นข้าวผัดกับไก่ย่าง แล้วก็เป็นผัดไทยกุ้งนะคะ แล้วก็เป็นของทอดที่เราทำกันเองนี่แหละค่ะ หนุ่มๆก็แบ่งเวลางานร้านแล้วก็งานนี้ด้วยนะคะ แบ่งเวลามาช่วยกันจัดตั้งร้านค่ะ ดีนะคะ ชาโต้ก็อยู่ตรงข้ามบ้านเราเองค่ะ เดินมาก็แค่100 เมตรค่ะ คุณย่าก็มาตรวจตาดูความเรียบร้อยนะคะ ว่าเขาตั้งร้านถูกใจนางหรือเปล่า เพราะว่าตอนเย็นนางจะมาขายของกับน้องอายค่ะ หวานก็แค่มาช่วยตั้งร้านให้แล้วก็เอาของมาส่งค่ะ ของที่จะเอามาขายวันนี้ก็จะมีผัดไทยกุ้ง มีข้าวผัดนะคะ เช้ามาหวานก็จะเตรียมของร้านด้วย แล้วก็จะเตรียมของที่จะมาขายที่นี่ด้วยค่ะ ก็ไม่ใช่ง่าย ๆนะคะ เพราะว่าลำพังงานที่ร้านอาหารของเราก็เยอะอยู่แล้วค่ะ ร้านอาหารของเราก็เปิดตามปกตินะคะ แต่เราก็จะแบ่งคนแล้วก็ทำของมาขายที่นี่ด้วยค่ะ งานที่นี่ก็มีแค่2เดือนนะคะ เดือนกรกฎาสิงหาค่ะ แล้วก็จะมีทุกเย็นวันพฤหัสนะคะ เขาก็จะมีดนตรี แล้วเขาก็จะมีบาร์ขายเหล้าขายเบียร์ ก็จะมีร้านค้าหลายร้านค่ะ อันไหนที่หวานทำไว้ก่อนได้หวานก็จะทำอย่างผัดข้าวอย่างนี้หวานก็จะผัดไว้ก่อน เสร็จแล้วเราก็จะมีเครื่องอุ่นนะคะ เราก็จะเอาไปตั้งใส่เครื่องอุ่น เปิดไฟแล้วมันก็จะร้อนตลอดค่ะ ใกล้จะเที่ยงแล้วนะคะ นายใหญ่ก็ใกล้จะมาถึงแล้ว ตำรวจก็จะมาประจำการที่หน้าร้านเราค่ะ เฉพาะตำรวจก็4คนค่ะ นายใหญ่คนนี้เขาเคยมาร้านเราแล้วนะคะ2ครั้งค่ะ ถ้านับกับวันนี้ที่มาทั้งรอบเที่ยงรอบเย็นก็เป็น4ครั้งแล้วค่ะ ที่เขาเคยมาร้านเรานะคะ เหมือนเดิมค่ะหวานก็ต้อนรับเขาด้วยอาหารไทยนะคะ หวานก็จะทำลาบปลา อันนี้เป็นทอดมันนะคะ ทอดมันปลาค่ะ แล้วหวานก็ทำลาบเนื้อกับลาบปลาแบบไทยนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นกาปาโชปลาทูน่าค่ะ ที่เห็นแดงๆสดๆนี้นะคะ ต่อมาก็จะมีสเต็กย่างด้วยค่ะ เที่ยงนี้เขารีบกินรีบไปนะคะ เพราะว่าเขามีโปรแกรมที่จะไปหาเสียงต่อค่ะ เพราะว่าเขามีโปรแกรมที่จะต้องไปช่วยสสในพรรคของเขาหาเสียงนะคะ จริงๆเราไม่ได้คาดหวังเลยค่ะ ว่าเขาจะกลับมากินอีกรอบเย็นนะคะ เราก็คิดว่าเขากลับไปแล้วเขาโทรมาอีกตอน 2 ทุ่มครึ่งค่ะ เป็นการ์ดของเขาโทรมานะคะ ว่าร้านเราจะเปิดถึงตอนกี่ทุ่ม ถ้าเขาเสร็จไม่ดึกเขาจะแวะมากินข้าวค่ะ ถ้าไม่เป็นการรบกวนเราก็บอกว่าไม่เป็นไรเราจะรอค่ะ นี่ค่ะเป็นรถของบอดี้การ์ดเขาไปกับบอดี้การ์ดนะคะ2คัน พอคันที่3เป็นรถของตำรวจค่ะ ติดอาวุธขับตามนะคะ เฉพาะตำรวจติดอาวุธก็4คนค่ะ แฟนหวานก็ไปยืนส่งแขกหน้าร้านนะคะ แค่เขามาทานข้าวรอบเที่ยงเราก็เซอร์ไพรส์แล้วนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้มีหมายกำหนดการมาก่อนเลยค่ะ เขาแค่แวบมามันไม่ได้มีในโปรแกรมที่เขาจะมาหาเสียงนะคะ รอบเย็นเราก็เซอร์ไพรส์อีกค่ะ ที่เขาโทรบอกมา เขาโทรมาว่าร้านปิดกี่ทุ่มเขาจะแวะมากินอีกค่ะ แต่ถ้าใครติดตามหวานนะคะ คลิปก่อนหน้านี้หวานเคยลงแล้วนะคะ ว่ารัฐมนตรีคนไหนที่เคยมาร้านหวานค่ะ คนเดียวกันนั่นแหละค่ะ ที่เคยมาก่อนหน้านี้2ครั้งนะคะ ถ้านับกับวันนี้ก็เป็น4รอบพอดีค่ะ พอเสร็จจากข้าวเที่ยง หลังจากให้ลูกค้ากินเสร็จแล้วหวานก็ทำอาหารให้เด็กๆทานนะคะ แล้วเด็กๆก็แยกย้ายกันไปพักผ่อนค่ะ เขาก็จะกลับมาอีกทีตอน6โมงเย็นนะคะ พอรอบเย็นเราก็เริ่มเตรียมของค่ะ จะไปชาโต้กันแล้วนะคะ อันนี้น้องอายกำลังย่างไก่นะคะ ย่างไก่เสร็จก็จะแบ่งใส่ถาดแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปอุ่นที่ชาโต้กันค่ะ ส่วนหวานก็จะประจำการอยู่ที่ร้านนะคะ ก็จะผัดผัดไทยให้พอใกล้จะหมดน้องอายก็จะโทรมาบอกว่าอันไหนใกล้จะหมด เราก็จะผัดแล้วเราก็จะรีบเอาไปส่งเขาค่ะ นี่ค่ะน้องจูเลอร์ก็ไปช่วยพี่อายนะคะ เอาของไปตั้งร้านที่ชาโต้ค่ะ อย่างที่บอกว่าอยู่ตรงข้ามร้านเราเองค่ะ เดินไปก็ประมาณ100 เมตรก็ถึงแล้วนะคะ ก็ช่วยกันขนของขนไปขนมาค่ะเพื่อนๆ เขาจะเปิดให้เราตั้งร้านนะคะ ตอน6โมงเย็นค่ะ ให้เริ่มขายตอน6โมงเย็น แล้วก็ให้เสร็จตอน5ทุ่มค่ะ5ทุ่ม5ทุ่มครึ่งเราถึงจะเก็บของกลับได้นะคะ เป็นธีมงานวันนี้ก็คือสีขาวดำนะคะ นี่ค่ะ ร้านค้าในงานนะคะ ก็ขนมขายขนมให้เด็กๆด้วย ก็มีของเล่นให้เด็กๆด้วยนะคะ นี่ก็บรรยากาศตอน6โมงเย็นนะคะ3ทุ่มก็ยังไม่มืดเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวพาดูขนมลูกกวาดนะคะ สีสันต่างๆค่ะล่อตาล่อใจเด็กๆมากเลยค่ะ อย่างที่บอกว่าที่นี่มันเป็นหน้าร้อนนะคะ กรกฎาสิงหาก็จะเป็นปิดเทอมใหญ่ แล้วก็จะเป็นหน้าท่องเที่ยวของที่นี่ด้วยค่ะ เดี๋ยวไปดูร้านเรากันต่อเลยค่ะว่าน้องอายจัดเสร็จหรือยังนี่ค่ะ มีซามูซ่าไส้เนื้อนะคะ มีปอเปี๊ยะค่ะ มีปอเปี๊ยะเวียดนามนะคะ มีกุ้งชุบแป้งทอดค่ะ มีไก่ย่าง มีข้าวผัด แล้วก็มีผัดไทยด้วยนะคะ นี่ค่ะหวานทำแค่นี้แหละค่ะ ทำเยอะกว่านี้ไม่ได้ค่ะ มันยุ่งยากค่ะ ส่วนอาหารที่มาขายในงานก็จะมีหลากหลายค่ะเพื่อนๆ อาหารไทย อาหารฝรั่ง อาหารไทยก็จะมีแต่หวานนี่แหละทำค่ะ เขาจะไม่ให้ขายซ้ำกันนะคะ ก็ดีค่ะ พ่อค้าแม่ค้าก็จะได้ไม่ต้องทะเลาะกันนี่ค่ะ ของทอดเราก็จะทอดออกใหม่ๆร้อนๆอย่างนี้เลยค่ะ ความที่เตามันเล็กนะคะ บางทีก็ทอดไม่ทันค่ะ เวลาลูกค้ามาเยอะๆค่ะ นางก็จะโทรมาบอกให้เราทอดเตาใหญ่ๆที่ร้านแล้วเราก็จะเอาไปส่งค่ะ จานอาหารที่เห็นนี้หวานแค่ตักโชว์ให้ลูกค้าดูนะคะ ว่ามีอะไรมั่ง พอเวลาลูกค้าสั่งเราก็จะตักร้อนๆให้เขาค่ะ อันนี้ร้านข้างๆเรานะคะ เขาขายหอยนางรมค่ะ ขายอาหารทะเล ก็จะมีหอยนางรม มีกุ้งย่าง มีหมึกย่าง อันนี้เป็นจานของทอดที่คุณย่าจะเอาไปส่งลูกค้านะคะ คุณย่าบอกตามมาตามมา คุณยายแกอายุมากแล้วค่ะ เดินไม่ไหวคุณย่าก็เลยเอากับข้าวมาส่งถึงที่ค่ะ ปกติถ้าลูกค้าเยอะๆเราไม่มีเวลาเอามาส่งอย่างนี้หรอกค่ะ ส่วนในนี้ก็จะเป็นบาร์ที่เขาขายเหล้าขายเบียร์นะคะ คนก็เริ่มทยอยกันมาเยอะแล้วค่ะ แล้วก็มีวงดนตรีด้วยนะคะ มีวงดนตรีแล้วก็มีคนขึ้นไปเต้นด้วยค่ะ ถ้าเป็นบ้านเราก็หมอลำซิ่งนั่นแหละค่ะเพื่อนๆ น้องอายแซวคุณย่าค่ะ ลูกค้าก็เยอะแต่คุณย่ากว่าจะเสร็จกับลูกค้าแต่ละรายนะคะ
มามีทอนเงินเร็วๆ
คุยกันอยู่นั่นแหละค่ะ คุณย่าเขาเป็นคนอัธยาศัยดีค่ะ เขารู้จักกับคนไปหมดค่ะ เพราะว่าเมื่อก่อนเขาก็มีร้านค้าขายของขวัญขายเครื่องประดับค่ะ คุณย่าแกชอบมากเลยนะคะ ค้าขายแกก็จะทำอาชีพค้าขายของแกมาตลอดค่ะ ตอนนี้ก็ สองทุ่มครึ่ง แล้วค่ะ คนก็ทยอยกันมาเยอะแล้วหวานก็อยู่ช่วยได้ไม่เท่าไหร่นะคะ เพราะหวานก็ต้องรีบกลับไปที่ร้านค่ะ ไปดูความเรียบร้อยที่ร้าน เพราะว่าที่ร้าน สองทุ่ม ลูกค้าก็เริ่มมากันแล้วนะคะ นี่ก็เป็นจานอาหารที่น้องอายตักขายค่ะ นางบอกสนุกมากเลยค่ะ ตอนช่วงลูกค้ามาเยอะๆ นางบอกหัวหนูหมุนเป็นตุ๊กตาเลย ไม่รู้จะหมุนไปทางไหนก่อน เดี๋ยวก็หมุนไปทอดของ เดี๋ยวก็หมุนมาตักของให้คุณย่า ส่วนร้านข้างๆก็ขายอาหารทะเลนะคะ มีหอยเสียบด้วยนะคะ หอยเสียบผัดกับน้ำมัน แล้วก็ใส่กระเทียม แล้วก็แป๊กซีนค่ะ ขายไปได้ไม่นานผัดไทยถาดแรกก็หมดแล้วค่ะ นางก็โทรมาบอกให้เอาผัดไทยไปส่งหวานก็ผัดออกร้อนๆอย่างนี้เลยค่ะ เส้นมันจะได้ไม่อืดนะคะ ผัดไทย แล้วก็จะรีบเอาไปส่งนางค่ะ นี่ค่ะ ผัดไทยหวานจะผัดอย่างนี้ก่อน ส่วนกุ้งหวานก็จะผัดใส่น้ำซอส แล้วก็จะเอามาโปะข้างหน้าทีหลังนะคะ เวลาเขาตักขายมันก็จะได้ตักง่ายๆค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะ นายใหญ่ก็มาถึงตอน สี่ทุ่มสิบห้า นะคะ มาถึงเขาก็หิว เขาก็สั่งไม่ยั้งเลยค่ะ เขาก็บอกว่ามีอะไรกินก็เอามาเลยค่ะ หวานก็จัดเซตเมนูอาหารไทยอีกเช่นเดิมค่ะ แต่ทำแตกต่างกับเมื่อตอนกลางวันนะคะ อย่างตอนเย็นหวานทำน้ำตกค่ะ นึ่งข้าวเหนียวแล้วก็น้ำตกให้เขาด้วยนะคะ เขาบอกว่าเขามากินคราวที่แล้วอร่อยค่ะ ตอนเขาโทรมาจองเขาบอกว่าจะมาถึง สามทุ่มครึ่ง ค่ะ พอดีว่าเขาติดธุระ แล้วเขาก็เลยมาช้านะคะ แต่ก่อนหน้านี้เขาโทรมาตั้ง3รอบ เขาโทรมาถามว่าแน่ใจใช่ไหมว่าจะให้เขามา ถ้าเป็นการรบกวนที่เขามาดึกเขาไม่มาก็ได้นะ ถ้าเป็นเพื่อนๆ เพื่อนๆจะตอบว่ายังไงคะ เราก็ไม่กล้าปฏิเสธอยู่แล้วค่ะ เราก็บอกว่าไม่เป็นไร เราจะรอนะคะ เพราะว่าปกติร้านเรา สามทุ่มครึ่ง เราก็ไม่รับลูกค้าแล้วค่ะ สามทุ่มครึ่ง ครัวเราก็ปิดแล้วค่ะ แต่เราปลื้มตรงที่ว่าขนาดเขาเป็นนายใหญ่โตขนาดนั้นเขายังไม่ใช้อภิสิทธิ์นะคะ เขายังโทรมาถามเราตั้งหลายรอบว่าแน่ใจนะ ถ้าเขามาดึกเรายังทำกับข้าวให้เขากินได้ เราก็ชอบตรงนี้แหละค่ะ งานในวันนี้ของเราก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ คุณย่าขายของที่ชาโต้ก็ขายดีค่ะ ส่วนทุกคนที่ร้านก็วิ่งหัวหมุนนะคะ แต่ลูกค้าทุกคนก็กลับไปด้วยรอยยิ้มค่ะ ก็ทำให้เราหายเหนื่อยนะคะ ส่วนนายใหญ่นะคะ เขาบอกว่าถ้าสสฝั่งของเขาได้เป็นรัฐมนตรีนะคะ เขาจะกลับมาฉลองที่ร้านเรานะคะ ถ้าเขามีโอกาสมาเมืองมองปริเยค่ะ นี่แหละค่ะ เรื่องราวดีๆของวันนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หวานด้วยนะคะ